สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็จะมาแนะนำแล้วก็ให้ความรู้เช่นเคยนะครับผมเกี่ยวกับการเลี้ยงปลานิลที่ได้จากธรรมชาตินะครับ คลิปที่แล้วเราว่ากันด้วยเรื่องของ ระบบน้ำเนาะ ก็แถมนิดนึงนะครับคลิปนี้นะครับผมแถมนิดนึง ท่อ นะครับถ้าใครจะทำนะถ้าใครจะทำพูดถึงว่าถ้าใครจะทำ ท่อ ให้ใช้ ท่อใหญ่ๆไปเลย นะครับปั๊มปั๊มสมมติมันมันสมมตินะยกตัวอย่าง ถ้าใครจะใช้เป็นไฟบ้าน คือมันอาจจะเข้า นิ้วครึ่งออกหนึ่งนิ้วหรือว่าเข้านิ้วครึ่งออกนิ้วสองอะไรพวกนี้ นะครับ คือให้ใช้เป็น พี วี ซี นะครับอย่าไปใช้เป็นสายยางนะ นะครับผมแนะนำว่าอย่าใช้เป็นสายยางเพราะว่าสายยางค่อนข้างตันง่าย นะครับ ใช้เป็นท่อ พี วี ซี ใหญ่ๆไปน้ำจะได้เดินสะดวกนะครับ แล้วก็ ไอตัวตัวเนี้ยที่จริงถ้าใครที่ติดตามผมก็น่าจะทราบกันดีว่าผมใช้เป็น กระถาง ต้นไม้นะครับกระถางที่เขาแบบมันมีรูระบายน้ำด้านล่างนะฮะ ก็ตอนนี้ยังใช้อย่างนี้อยู่นะครับเดี๋ยว อีกสักพักหนึ่งนะครับหลังปีใหม่เดี๋ยวผมจะ มาเคลียร์ใหม่หมดเลยนะฮะทั้งที่ปิด อะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะทำใหม่หมดนะครับ ก็ รอให้พ้นปีใหม่ไปก่อนผมขอเที่ยวก่อนแล้วกันนะครับ เนาะ ถ้าใครจะทำระบบขอแนะนำเป็น ท่อ พี วี ซี ซื้อแบบข้องอมาจะลงทุนนิดนึงแต่ว่าผมว่าจบนะครับจบ เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวดูระบบของผมแล้วกันนะครับผมแล้วก็แถมนิดนึงนะครับ เอ่อการจะเลี้ยงปลานะครับต้องหาอะไรเอามาเอามาครอบแบบนี้นะ ต้องหามาครอบนะอย่าอย่าไปปล่อยแบบ เปิดโล่งนะครับปลามันกระโดดนะครับยิ่งปลาใหม่ นะฮะยิ่งปลาใหม่ด้วยมันกระโดดนะครับ แล้วก็การที่จะพักปลาเนี่ย เอ่อนำปลามาใส่แบบ จะใส่กระมังใส่อะไรก็ได้ที่เป็นภาชนะที่มันใส่น้ำแล้วปลามันอยู่ได้พักปลาไว้ก่อนสามวันค่อยเอามาใส่วงหรือว่าค่อยมาใส่กระชังบก นะครับ เอ่อตัวเนี้ยต้องดูแลดีๆหน่อยนะครับผมคือต้องปิดให้มิดชิดหน่อยนะครับหาตะแกรงหาอะไรก็ได้นะครับแต่ต้องปิดเอาไว้ให้มิดชิดปลามากระโดด แล้ว เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ระวังนะ ระวังหาอะไรมามาทับมันด้วยนะครับ คือเป็นพวกไม้หนักๆอ่ะมาทับเอาไว้ไม่ให้แบบมันหลุดออก เพราะว่า แรกๆเลยอ่ะผมผมคิดว่ามันไม่กระโดดนะครับ ตอนแรกเลยที่นำมาเลี้ยงน่ะ ผมคิดว่ามันไม่กระโดดแต่ทีเนี้ยมันกระโดดแล้วมัน ตายเกลื่อนเลยนะครับ ก็เป็นสิบตัวเหมือนกันเนาะที่ผมตามเก็บศพมานะตอนตอนแรกๆเลย ผมยังไม่มีความรู้นะฮะอันนี้ก็มาแนะนำนะครับ แนะนำและให้ความรู้กันเฉยๆนะครับผมก็หลายเรื่องเนาะนะครับ คลิปนี้ก็ยังมีอีกหลายอย่างนะครับที่ คนที่อยากจะเลี้ยงควรที่จะรู้นะครับผมก็ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อนะครับผมส่วนวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเรามาคุยกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะถ้ามีอะไรอีกนะครับ เดี๋ยวผมพยายามหาข้อมูลให้ แล้วก็พยายามที่จะแนะนำให้เนาะสำหรับคนที่เลี้ยงนะครับผมโอเคครับผมผมก็ได้ถ่ายคลิปแนะนำอ่าไม่ใช่แนะนำสินะครับ อัปเดตไปแล้วเนาะสำหรับ ปลาที่ผมเลี้ยงอยู่นะครับ ก็เนี่ยผมจะปิดเอาไว้มิดชิดนะครับ เพราะว่ามันกระโดดได้นะครับ แต่ว่า มันจะไม่ค่อยกระโดดแล้วแหละ ถ้าเราเลี้ยงจนชินเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงมันจนแบบเชื่องแล้วอ่ะ มันจะไม่ค่อยกระโดดแล้ว มันถึงเวลาก็จะมารอเรากินรอแบบให้หัวอาหารอะไรเงี้ยนะครับ โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ไปแล้วครับผม ขอบคุณมากครับ